เกิดอุบัติเหตุครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนมิตรภาพ ช่วงลง จาก เนินภูเขาแก่งคอยนะครับ ตรงข้ามกับ โรงปูน TPI ครับเกิดอุบัติเหตุด้านหน้านะครับ รู้สึกว่าจะเป็นรถบรรทุก เพราะว่าช่วงเข้าโค้งพอดีนะฮะรถบรรทุก10 ล้อพ่วง รถกระบะ ขนของนะครับ แล้วก็มีรถประจำทางหรือเปล่าด้านหน้า ไม่แน่ชัดนะครับ เดี๋ยว ก็ จะถ่ายให้ทุกท่านดูแล้วกันนะครับ ก็หวังว่าจะไม่มีใคร บาดเจ็บและก็เสียชีวิตนะครับผม การเดินทางก็ ท่านที่กำลังสัญจรไปมานะครับ ขับรถ ยวดยานพาหนะบนท้องถนนก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผม ลดความเร็วลงสักนิดนึงครับ นะครับ ก็ ขออย่าให้มีการสูญเสียเลยนะครับ กระบะ บรรทุกของนะครับ ไม่แน่ใจว่า เกิดจาก ยางรถแตกหรือว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวให้คันข้างหน้าไปก่อนนะครับ มีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทางนะครับ โอ้มีรถเก๋งด้วยคันหนึ่ง คงจะมาด้วยความเร็วนะคิดว่านะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันช่วงลงมอ แล้วก็ เป็นทางโค้งด้วยนะครับ โอ้โหรถเก๋ง นี่ก็ยับเลย โอ้โห10 ล้อ ชนท้ายนครชัยแอร์ นะครับโอเค โชคดีนะครับ รถ10 ล้อบาดเจ็บหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอเค รถพยาบาลฉุกเฉินกำลังมาครับ